Vios We Love Music Fest เทศกาลดนตรีแห่งความรักสุดโรแมนติกที่โอบล้อมด้วยไออุ่นจากขุนเขา และครั้งแรกของประเทศไทย ที่คุณสามารถ drive in รถยนต์ส่วนตัว เข้ามาสวีทในพื้นที่ชมคอนเสิร์ต พบกับวง POP โตศักดิ์สิทธิ์เบนชลาทิศ สแตม ตูภพธร Room 39 โจกอง โรสซิรินทิพย์โจว่าน ดาเอนโดฟิน สเลอ และศิลปินอีกมากมาย 11 กุมภาพันธ์นี้ที่ทองสมบูรณ์คลับอำเภอปากช่อง จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนความรักโดย Vios We Love
เทศกาลแห่งความรักในครั้งนี้จะหวานขึ้น อบอุ่นขึ้น และซึ้งกว่าทุกปี ด้วยบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ ที่โอบล้อมด้วยขุนเขากับคนที่คุณรักสุดหัวใจ กับความสุขที่สุดแสนโรแมนติก และครั้งแรกของประเทศไทย ที่คุณจะสามารถ drive in รถยนต์ส่วนตัว เข้ามาสวีทในพื้นที่ชมคอนเสิร์ต ใน Vios We Love Music Fest ตอนรักแรก พบกับวง POP
เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจาก
โตศักดิ์สิทธิ์
ไหนนะความรักช่วยเข้ามาทักหัวใจของคนคนนี้
เบนชลาทิศ
แม้จะรักเธอเท่าไรฉันต้องคอยบังคับใจ
สแตม
โปรดจะสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม
ตู่ภพธร
หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกันไม่รู้ว่าใจฉัน
รูม 39
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า
โจก้อง
บทเพลงรักฉันมีรักที่ขับขานที่สดใสฉันอ่อนหวานเป็นสุขใจ
โรสสิรินทิพย์
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉัน
โจว่าน
สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้น
เต้ยจรินพร
ยิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสน
ดาเอนโดรฟิน
นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน
ทีชัยเดช
ดอกไม้ประตูจากกันดินทรายต้นไม้
สเลอ
เซ่โรงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างว่าคิดแล้วมันเสลอ
ซูเปอร์เบเกอร์
หากเธอพบว่ารักครั้งนี้สำคัญกว่าสิ่งไหน เพราะฉันยังจำและคิดถึงวันที่สองเราเคยผูกพัน
ชายนิ่งสตาร์ น็อตวรุษ
เธอคือคนนั้นจริงๆหรือเปล่า
และเดอะบีกิน
เธอจะยอมรับฉันได้
พร้อมสนุกกับกิจกรรมสุดมันและเครื่องเล่นมากมายที่คุณสนุกได้ทั้งวัน ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพียงทุกคนช่วยกันเก็บขยะภายในงานมาแลกน้ำดื่มฟรี 11 กุมภาพันธ์นี้ที่ทองสมบูรณ์คลับอำเภอปากช่อง บัตรราคา 1,200 บาท รับสิทธิ์ร่วมสนุกกับเครื่องเล่นสุดมันได้ฟรี 1 กิจกรรม จำหน่ายบัตรที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และทองสมบูรณ์คลับอำเภอปากช่อง รายได้ส่วนหนึ่งมอบสมทบทุนผู้ประสบภัยน้ำท่วม สนับสนุนความรักโดย Vios We Love
ครับสวัสดีครับก็พวกเรา
สวัสดีค่ะ
Room 39 นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ ในคอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้ที่มีชื่อว่า Vios We Love Music Festival นะครับ
งานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่ไร่ทองสมบูรณ์นะครับที่ปากช่องนะครับ แล้วก็เป็นงานแรกด้วยที่พิเศษมากๆ นี่จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับที่เราสามารถ drive in รถเข้าไปนะครับ เพื่อไปดูคอนเสิร์ตได้นะครับ
งานนี้เราเอารถเข้าไปจอดในงานเลย
อืม
จอดดูเลยจอดดูในรถเลย
จริงเหรอ
แล้วมันแบบได้โรแมนติกได้บรรยากาศ
โอ้
เรียกว่าความรักกำลังเบ่งบานนะใกล้ๆวาเลน้ไทน์ครับผม
ใช่แล ว
ครับผม
ยังไงนะคะ ก็ 11 กุมภาพันธ์นี้
ใช่แล้วก็
มากันเยอะๆนะคะ
บัตรนะครับหาซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
วันที่ 11 กุมภาพันธ์ไปเจอกันให้ได้นะครับ บรรยากาศดีแน่นอนครับ